มันจอดรถไว้ข้างหน้า2 คันแบบนี้ รอบนี้ไม่พลาดแน่ครับ
แยกย้ายประจำจุด
ครับ
ไป
ครับไป
ทุกคนพร้อมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราต้องรอกำลังเสริมไหมคะสารวัตร
ผมว่าถ้าเรารอเนี่ยพวกมันอาจจะหนีไปได้นะครับ เราบุกเข้าไปเลยไหมครับ ผมดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย รถ2 คันน่าจะมาไม่เกิน8 คน
ปิดเครื่องลบข้อมูลทิ้งหมดเร็วเร็ว พวกมันกำลังจะลบข้อมูลแล้วครับ ผมกำลังจะบุกเข้าไปครับ
เดี๋ยวก่อนสารวัตร
ปิดเครื่องลบข้อมูลทิ้งหมดเร็วเร็ว ปิดเครื่องลบข้อมูลทิ้งหมดเร็วเร็ว ปิดเครื่องลบข้อมูลทิ้งหมดเร็วเร็ว
สารวัตร